สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุยหุ้นนะคะ ประจำวันพุธที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้อยู่กับดิฉันนฤดี ฤดีสวัสดิ์นะคะ มาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในช่วงกลางสัปดาห์กันค่ะ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควรนะคะ หลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยผันผวนในกรอบแคบๆ ตามทิศทางของตลาดหุ้นในภูมิภาค แต่ว่าในช่วงบ่ายมีแรงซื้อเข้ามาหนาแน่นโดยเฉพาะ fund flow หรือแรงซื้อจากต่างชาติ และเป็นผู้ซื้อเดียวเลยนะคะ เมื่อวานนี้และเป็นผู้ซื้อหลักที่ดันให้ดัชนีนั้น ในช่วงปิดตลาดบวกขึ้นไปถึง 17 จุดนะคะ ก็กลับมายืนที่ระดับ 1,633 จุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยมีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นกลุ่มใหญ่ๆ โดยเฉพาะกลุ่มพลังงานนะคะ เนื่องจากว่ามีความกังวลเรื่องของปัญหาพลังงานขาดแคลนในฤดูหนาวของยุโรป ก็เลยทำให้ราคาถ่านหินแล้วก็น้ำมันปรับขึ้น และรวมถึงมีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นกลุ่มโรงพยาบาล แล้วก็ตัวเดลต้าเองนะคะ เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาด้วย ก็เป็นอีกแรงหนุนให้เซ็ตนั้นพุ่งขึ้นมาปิดไปที่ระดับ 17 จุดเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนวันนี้ถ้าหากว่าไปดูเพื่อนบ้านย่านเอเชียต่างก็อ่อนตัวลงไปในเช้าวันนี้นะคะ แต่ว่าบ้านเราเองเนี่ยเมื่อวานนี้เราก็ไม่ได้อิงกับภูมิภาคเอเชียในช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่าเราบวกสวนทาง เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวรอดูนะคะ ถ้าหากว่าฟันโฟลยังไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ดัชนีหุ้นไทยก็มีโอกาสที่จะบวกต่อได้ แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงท้ายรายการเราคงได้พูดคุยกับ นักวิเคราะห์นะคะ คุณธกฤษกันว่าในภาพใหญ่หรือภาพรวมแล้วเนี่ยดัชนียังถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่หรือไม่นะคะ เพราะถ้าดูจากฟันโฟลเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสแต่เดี๋ยวคงได้คุยกันค่ะ ส่วนเรื่องของกำไรผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนไตรมาสที่ 2 ที่ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และหลายกลุ่มเนี่ยออกมาถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ทำให้ทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเองเนี่ยนะคะ ก็เลยมีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรปี 2565 ค่ะ คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ ก็บอกว่าจากกำไรบริษัทจดทะเบียนไตรมาสที่ 2 ของปี 2565 ที่ประกาศออกมาอยู่ที่ 348,887 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 26.4% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์สูงกว่าที่ Bloomberg Consensus คาดสูงถึง 6% ค่ะทำให้ฝ่ายวิจัยของบล.เอเชียพลัสนะคะได้มีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรบริษัทจดทะเบียนตลอดทั้งปี 2565 ค่ะ ก็มาอยู่ที่ 1.13 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 8.65% จากประมาณการเดิมที่ 1.04 ล้านล้านบาท โดยหนุนให้อัตรากำไรต่อหุ้นปรับขึ้นจากระดับ 88 บาท 90 สตางค์มาเป็น 94 บาท 30 สตางค์ต่อหุ้น และจากที่คาดการกำไรบริษัทจดทะเบียนเพิ่มขึ้นก็ทำให้ดัชนีนั้นมีอัพไซด์ค่ะ โดยคาดเป้าหมายดัชนีสิ้นปีนี้อยู่ที่ระดับ 1,730 จุด โดยฝ่ายวิจัยก็ยังมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งหลังของปี 2565 เพราะปัจจัยจากธนาคารกลางสหรัฐนะคะที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นจะกดดันตลาดหุ้นไทยแค่ระยะสั้น เพราะโอกาสที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงค่อนข้างจำกัดจากความเสี่ยงเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐมีโอกาสเข้าสู่ภาวะถดถอยได้ค่ะ ขณะที่ตลาดหุ้นไทยกลับมาดูนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเรามีปัจจัยหนุนจากเรื่องของการเปิดประเทศการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังฟื้นตัวได้เพียงแต่ว่ายังมีปัจจัยเสี่ยงหรือความเสี่ยงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์กดดันอยู่ค่ะ ส่วนทางด้านของคุณสุนทรทองทิพย์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.กสิกรไทยนะคะก็บอกว่าหุ้นภายใต้การวิเคราะห์ของบล.กสิกรไทยราว200ตัวรายงานกำไรบริษัทจดทะเบียนไตรมาส 2 ปี 2565 ที่ 298,318 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 31.4% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือสูงกว่าประมาณการของตลาดที่ Bloomberg Consensus คาดสูงถึง 9.6% ค่ะ โดยจากผลประกอบการที่ดีกว่าคาดเนี่ยนะคะก็จะมาจากกลุ่มของธุรกิจการเกษตรอาหารพลังงานปิโตรเคมีธนาคารอิเล็กทรอนิกส์การแพทย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็ที่อยู่อาศัยค่ะ โดยคาดว่ากำไรสุทธิตลอดทั้งปี 2565 จะอยู่ที่ 966,735 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 17.1% จากปีก่อนหรือปรับเพิ่มขึ้น 4% จากเดิมที่คาดไว้ โดยกำไรของปี 2565 ของกลุ่มธุรกิจการเกษตรอาหารพาณิชย์พลังงานการแพทย์ปิโตรเคมีและก็ขนส่งหลังจากผลประกอบการไตรมาส 2 ของปีนี้แสดงให้เห็นนะคะว่ากำไรในช่วงครึ่งปีแรกนั้นสูงกว่า 50% ของประมาณการตลอดทั้งปีด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะมีการประมาณกำไรต่อหุ้นของตลาดปี 2565 ถึง 2566 ถูกปรับขึ้น 16% แล้วก็ 25% ตามลำดับนับตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันนะคะเป็น 102.15 บาทต่อหุ้นและ 109.42 บาทต่อหุ้นค่ะ ส่วนดัชนีหุ้นไทยสิ้นปีนะคะก็คาดว่าอยู่ที่ระดับ 1,500 ถึง 1,650 จุดแต่มีโอกาสนะคะที่จะปรับตัวขึ้นมาที่ระดับ 1,700 จุดได้เพราะว่าในครึ่งหลังของปี 2565 ได้รับแรงหนุนจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวลดลงจะช่วยหนุนผลการดำเนินงานหุ้นในกลุ่ม Anti Commodity ในช่วงครึ่งหลังของปี 2565 ค่ะขณะที่การเปิดเศรษฐกิจใหม่ก็จะส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มบริการนี่ก็เป็น2โบรกเกอร์นะคะที่มีการประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนตลอดทั้งปี 2565 ก็มีการปรับเป้าเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงเป้าหมายของดัชนีปลายปีเริ่มเห็น 1,700 จุดออกมาให้เห็นหลายๆโบรกเกอร์แล้วส่วนทางในขณะที่ในส่วนของบล.กสิกรไทยเนี่ยนะคะก็ยังเรียกว่าอนุรักษ์นิยมนะคะก็ยังอยู่ในกรอบ 1,500 ถึง 1,650 จุดแต่ก็ยังเปิดกว้างว่ายังมีโอกาสที่จะไป 1,700 จุดได้นะคะถ้าหากว่าปัจจัยเสี่ยงต่างๆนั้นเริ่มมีความคลี่คลายและรวมถึงในช่วงครึ่งปีหลังภาคการท่องเที่ยวของเราเนี่ย ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะนี่ก็จะเป็นโจทย์ที่ต้องรอติดตามกันต่อสำหรับนักลงทุนด้วยนะคะเอาละค่ะมาที่เรื่องของหุ้นในกลุ่มถ่านหินกลุ่มโรงกลั่นบ้านนะคะเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นเนี่ยแทบจะยกแผงในหลายตัวเลยนะคะก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็มาจากเรื่องของกรณีที่ราคาค่าไฟฟ้าในยุโรปปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากจากปัญหาการขาดแคลน พลังงานของยุโรปในช่วงฤดูหนาวหลังรัสเซียลดการส่งก๊าซไปยังยุโรปเพื่อตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรนะคะทำให้ความต้องการใช้ถ่านหินทดแทนก๊าซเพิ่มขึ้นเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาเชื้อเพลิงทั้งถ่านหินก๊าซและน้ำมันให้ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้ค่ะโดยทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International จำกัดเนี่ยนะคะคาดว่าราคาถ่านหินเนี่ย มีโอกาสที่จะทะลุ 500 เหรียญสหรัฐต่อตันจากปัจจุบันนะคะที่อยู่ที่ระดับ 400 เหรียญสหรัฐต่อตันขณะที่ราคาน้ำมันเองก็มีโอกาสที่จะกลับไปที่ระดับ 120 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าและราคาก๊าซก็จะต้องปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันเนื่องจากยุโรปต้องการเชื้อเพลิงสำหรับฤดูหนาวดังนั้นนะคะเชื้อเพลิงที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้จะต้องมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนขณะที่ราคา LNG Spot LNG ก็มีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นนะคะจากปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 56 เหรียญสหรัฐต่อล้าน BTU อย่างไรก็ตามนะคะจากราคาเชื้อเพลิงทั้งถ่านหินก๊าซแล้วก็น้ำมันที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นจะส่งผลบวกต่อหุ้นในกลุ่มถ่านหินแล้วก็โรงกลั่นค่ะดังนั้นนะคะในภาคพลังงานไทยเนี่ยก็อย่างบริษัทต้นน้ำอย่างบริษัทบ้านปูนะคะแล้วก็ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตท.สผ.แล้วก็ดาวสตรีมก็คือ Indorama Venture IVL นะคะ Esso B Grim Power Gulf นะคะ Energy แล้วก็ EA พลังงานบริสุทธิ์นะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่จะได้ sentiment เชิงบวกจากเรื่องนี้ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ถ้าไปดูนะคะราคาก็ตอบรับกันเลยนะคะสำหรับราคาหุ้นในกลุ่มถ่านหินนะคะก็ปรับขึ้นยกแผงเลยก็ไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านปูนะคะเมื่อวานนี้ปิดตลาดไปที่ระดับราคา 14 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 60 สตางค์หรือปรับเพิ่มขึ้น 4.32% ค่ะหรือตัว Asia Green Energy หรือ AGE นะคะเมื่อวานนี้ก็ปิดตลาดไปที่ระดับราคา 4 บาท 38 สตางค์เพิ่มขึ้น 28 สตางค์หรือ 6.83% นะคะ Lanna Resources นะคะก็ปิดตลาด ที่ระดับราคา 23 บาท 80 สตางค์หรือปรับตัวเพิ่มขึ้น 1 บาท 40 สตางค์ค่ะ หรืออีกโบรกเกอร์หนึ่งที่มองนะคะในมุมมองเดียวกันว่าเป็น sentiment เชิงบวกก็คือการขาดแคลนพลังงานในยุโรปเนี่ยจะส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มถ่านหินแล้วก็ปิโตรเคมีก็คือบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยนะคะก็มองว่าราคาหุ้นกลุ่มถ่านหินแล้วก็โรงกลั่นเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นก็เป็นผลมาจากปัญหาการขาดแคลนพลังงานของยุโรปในช่วงฤดูหนาวนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่มี sentiment เชิงบวกเข้ามาค่ะนอกจากนี้นะคะถ้ากลับมาดูปัจจัยภายในบ้านเรากลุ่มรถไฟฟ้าก็น่าสนใจค่ะหรือกลุ่มรถ EV นั่นเองนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะก็มีมติอนุมัตินะคะงบประมาณ 2,923 ล้านบาทเพื่อที่จะมาดำเนินการมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ตามประกาศของกรมสรรพสามิตนะคะเรื่องของการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขการรับสิทธิ์ตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2565 ค่ะก็ถ้าแยกไปดูเนี่ยนะคะกรณีรถยนต์นั่งหรือรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกิน 10 คนประเภท BEV ที่มีราคาขายปลีกแนะนำไม่เกิน 2 ล้านบาท หนึ่งก็คือสำหรับรถยนต์นั่งหรือรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกิน 10 คนที่มีขนาดความจุของแบตเตอรี่เนี่ยนะคะตั้งแต่ 10 กิโลวัตต์ชั่วโมงแต่น้อยกว่า 30 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยจำนวนเงินอุดหนุนต่อคันนะคะก็จะอยู่ที่ 70,000 บาทค่ะ ส่วน 2 ก็คือสำหรับรถยนต์นั่งหรือรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกิน 10 คนนะคะที่มีขนาดความจุของแบตเตอรี่ตั้งแต่ 30 กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยจำนวนเงินอุดหนุนก็จะอยู่ที่ 150,000 บาทต่อคันค่ะ ส่วนกรณีรถยนต์กระบะนะคะประเภท BEV ที่มีราคาขายปลีกแนะนำไม่เกิน 2 ล้านบาท เฉพาะรถยนต์กระบะที่ผลิตในประเทศแล้วก็มีขนาดความจุของแบตเตอรี่ตั้งแต่ 30 กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไปนะคะอันนี้เฉพาะรถยนต์ที่ผลิตในประเทศเท่านั้นนะคะ จำนวนเงินอุดหนุนก็จะอยู่ที่ 150,000 บาทต่อคันและ 3 ก็คือกรณีรถจักรยานยนต์ประเภท BEV ที่มีราคาขายปลีกแนะนำไม่เกิน 150,000 บาทจำนวนเงินอุดหนุนนะคะก็จะอยู่ที่ 18,000 บาทต่อคันค่ะและถ้าหากว่าไปดูข้อมูลจากกระทรวงการคลังเองนะคะก็บอกว่าในปีงบประมาณ 2565 นี้มีผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะที่ต้องได้รับเงินอุดหนุนตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าแบ่งเป็นหมวดรถยนต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 18,100 คันรถจักรยานยนต์อยู่ที่ 8,800 คันและแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อสนับสนุนให้ราคาของรถยนต์และรถจักรยานยนต์แบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลดลงใกล้เคียงกับราคาของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ประเภทเครื่องยนต์สันดาปภายในปีนี้นะคะทำให้ผู้ประกอบการก็มีความมั่นใจในการลงทุนผู้บริโภคเองก็เกิดความต้องการซื้อและสร้างแรงจูงใจให้มีการผลิตรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์แบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นค่ะซึ่งจากประเด็นตรงนี้นะคะก็เลยทำให้ทางบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัด มองว่าการอนุมัติงบประมาณล่าสุดของครม.นั้นนับว่าเป็นการเดินหน้าอย่างเต็มรูปแบบนะคะแล้วก็จะช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการรถยนต์ไฟฟ้าประเภทเชิงพาณิชย์ด้วยค่ะแล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการที่จะได้รับประโยชน์ในส่วนของรถยนต์ประเภท BEV นะคะก็เริ่มจากในส่วนของ Passenger ก่อนก็จะมี Paco Delta Force นะคะซึ่งเมื่อวานนี้ราคาก็ขึ้นไปตอบรับผลการประชุมครม.เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมไปถึงอนาคตก็มีโอกาสที่มีจะสนับสนุนในส่วนของรถเพื่อการพาณิชย์มากขึ้นนะคะก็ผู้ผลิตรถ EV ในการพาณิชย์ก็จะมี EV Next นะคะ GPSC แล้วก็ปตท.ก็จะได้รับอานิสงส์ต่อไปแล้วก็รวมถึงการที่บริษัทจะมีการขยายโรงงานและบริษัทต่างชาติก็จะมีโอกาสในการที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นก็มองไปถึงหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะคะก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วยค่ะนี่ก็เป็นส่วนของครม.เมื่อวานนี้นะคะมาปิดท้ายกันที่หุ้นกลุ่มธนาคารกันนิดนึงก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในความสนใจของต่างชาติเวลาต่างชาติเงินต่างชาติไหลกลับเข้ามาก็มักจะไปหุ้นกลุ่มใหญ่ๆหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มธนาคารด้วยนะคะโดยบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยเองก็บอกว่ายังมีมุมมองเชิงบวกต่อกลุ่มธนาคารหลังจากสินเชื่อในเดือนกรกฎาคม 2565 นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.7% จากเดือนก่อนนะคะซึ่งก็มาจากสินเชื่อรายใหญ่ที่กลับมาฟื้นตัวได้ดีค่ะ โดยธนาคารที่มีสินเชื่อเพิ่มมากขึ้นที่สุดก็คือธนาคารกรุงเทพนะคะเพิ่มขึ้น 1.4% รองลงมาก็คือ KBank เพิ่มขึ้น 1.1% จากสินเชื่อรายใหญ่เป็นหลักขณะที่ถ้าไปดูเกียรตินาคินภัทรเพิ่มขึ้น 1% จากสินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อบ้าน ส่วนสินเชื่อที่ธนาคารที่มีสินเชื่อโตน้อยที่สุดนะคะก็คือ KTB แล้วก็ TTB เพิ่มขึ้นเพียง 0.1% จากสินเชื่อของภาครัฐที่มีการชำระคืนประกอบกับมีสินเชื่อ SME ที่ลดลงค่ะ และคาดว่าภาพรวมสินเชื่อเดือนสิงหาคม 2565 ก็จะเริ่มเห็นการฟื้นตัวต่อเนื่องนะคะเพราะว่าสินเชื่อรายใหญ่เนี่ยอยู่ในช่วงของการเร่งตัวขึ้นและภาพรวมของอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เริ่มกลับมาฟื้นตัวได้โดยการเติบโตของสินเชื่อยังคงดีตามคาด ทำให้ภาพรวมสินเชื่อรวมตลอดทั้งปี 2565 เติบโต 4% และมองว่าแนวโน้ม NPL นั้นก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นก็ยังให้น้ำหนักของหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยมากกว่าตลาดเพราะว่า valuation นั้นยังถูกโดยหุ้นกลุ่มขนาดใหญ่เนี่ยนะคะก็ถูกมองให้ว่ามีความน่าสนใจมากกว่าธนาคารขนาดเล็กเนื่องจากว่าได้ประโยชน์จากแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นแม้ว่าตอนนี้แต่ละธนาคารจะยังไม่ปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นตามกนง.ก็ตามแต่คาดว่าภายในปีนี้นะคะก็จะเริ่มเห็นธนาคารนะเขาเริ่มทยอยปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นค่ะสำหรับกลุ่มธนาคารนะคะก็เรียกว่ายังมีเซนติเมนต์เชิงบวกเข้ามานะคะทั้งทิศทางอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นถึงแม้ว่าตอนนี้ธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ของบ้านเราเนี่ยต่างประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ยโดยเฉพาะเงินกู้เนี่ยนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่ภาพรวมเศรษฐกิจนั้นยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่นะคะแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยธนาคารเองก็ไม่สามารถที่จะตรึงได้นานหรอกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีโอกาสปรับขึ้นอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะปิดท้ายช่วงนี้นะคะไปดูตลาดหุ้นสหรัฐกันค่ะตัวเลขตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลงไป 154.02 จุด S&P ลงไป 9.26 จุด แล้วก็ NASDAQ ลงไป 0.27 จุดค่ะหลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอซึ่งก็คือดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ PMI รวมนะคะภาคการผลิตและภาคบริการที่หดตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2รวมทั้งนักลงทุนเองก็จับตาการประชุมประจำปีของธนาคารกลางสหรัฐที่เมืองแจ็คสันโฮลในสัปดาห์นี้ค่ะก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ โดยดัชนี PMI นะคะที่อยู่ที่ระดับต่ำกว่า 50 ติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 เนี่ยก็บ่งชี้ว่าภาคธุรกิจของสหรัฐยังคงอยู่ในภาวะหดตัวเนื่องจากผลกระทบจากการชะลอตัวของคำสั่งซื้อใหม่และการจ้างงานค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะคะก็ปิดปรับตัวลดลงไปทั้ง 3 ตลาดเลยโดยฝรั่งเศสปรับตัวลงไป 16.72 จุดเยอรมันลงไป 36.34 จุดแล้วก็ลอนดอนลงไป 45.68 จุดค่ะก็กังวลเรื่องของวิกฤตพลังงานที่พุ่งขึ้นและแนวโน้มเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสเมื่อคืนนี้ปิดพุ่งเกือบ 4% นะคะพุ่งขึ้นไป3เหรียญ38เซนต์ปิดที่93เหรียญ74เซนต์หลังจากซาอุดิอาระเบีย เสนอให้กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันและชาติพันธมิตรปรับลดกำลังการผลิตเพื่อพยุงราคาน้ำมันค่ะในกรณีที่น้ำมันดิบจากอิหร่านจะหวนคืนสู่ตลาดส่วนเบรนท์ก็เพิ่มขึ้น3เหรียญ74เซนต์นะคะปิดไปที่ระดับ100เหรียญ22เซนต์ทองคำก็เพิ่มขึ้น12เหรียญ80เซนต์นะคะปิดที่ระดับ 1,761 เหรียญ20เซนต์ต่อทรอยส์ออนค่ะก็มาจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เราปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 17.75 จุดปิดที่ระดับ 1,633.57 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 76,157 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับที่ 1 บ้านปูนะคะเพิ่มขึ้น 60 สตางค์ปิดที่ 14.50 บาท อันดับที่ 2 BH นะคะโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เพิ่มขึ้น 19 บาท 50 สตางค์ปิดที่ 214 บาท อันดับที่ 3 ปตท.สำรวจและผลิตนะคะเพิ่มขึ้น 3.50 บาทปิดที่ 161 บาท อันดับที่ 4 KBank ค่ะเพิ่มขึ้นบาท 50 ปิดที่ 155 บาทและอันดับที่ 5 เดลต้านะคะเพิ่มขึ้น 26 บาทปิดที่ 580 บาท สรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนกองทุนขายออกมา 1,315 ล้านโบรกเกอร์ขาย 143 ล้านรายย่อยถือโอกาสขายทำกำไร 3,331 ล้านและต่างชาติเมื่อวานนี้รับไปรายเดียวเลยนะคะ 4,790 ล้านบาทค่ะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้นะคะส่วนใหญ่เคลื่อนตัวในแดนลบนะคะนิเคโตเกียวลงไป 134.25 จุดเซี่ยงไฮ้ลงไป 32.38 จุดแล้วก็ห่างเซ็งฮ่องกงลงไป 273.75 จุดส่วนราคาสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้านะคะเช้าวันนี้ลงไป 12 เซนอยู่ที่ 93 เหรียญ 62 เซนค่ะส่วนตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงเช้าเราปรับตัวลงตามทิศทางของเพื่อนบ้านย่านเอเชียเราลงไป 5 จุดนะคะอยู่ที่ระดับ 1,628.57 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 5,676 ล้านบาทเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่แล้วนำกลับมาช่วงหน้ามาพูดคุยกับนักวิเคราะห์นะคะคุณธกิจดูว่าทิศทางตลาดหุ้นไทยยังมีแนวโน้มขาขึ้นหรือไม่ค่ะ